แล้วเราก็มาอยู่กับอาจารย์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอีกแล้วค่ะอาจารย์ไว้ว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีราศีอะไรบ้างที่ร่ำรวยแบบโชคลาภเนี่ยโดดเด่นมาก แล้วก็มีวาสนาได้จับของใหญ่ด้วยขอของใหญ่ๆเลยนะคะ
ฮะ ครับ คือต้องมีทั้งร่ำรวยการเงินแล้วก็ได้ของใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ราศีแรกคือราศีมังกรนะฮะ
อ่ามังกร
ครับผมราศีมังกรเนี่ยจุดเด่นในช่วงปีนี้คือดาวการเงินเขาดีนะครับ
อื ม
เดี๋ยวเกณฑ์ของราหูเนี่ยให้โชคเรื่องการเงินในรอบ สิบแปด
อืม
ปีที่ราหูจะเข้าเกณฑ์เนี่ยนะฮะมีมาตรฐานการเกษตรเนี่ยแสดงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะได้เจออาชีพที่ใช่ที่มั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นการเงินดีนะครับแต่ว่านะฮะก็ต้องบอกว่าจะมีรายจ่ายในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆ
ค่ะ อา อา
ก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเด่นในเรื่องของการได้ของใหญ่ด้วย
อ่า ได้ของใหญ่ด้วยก็คือได้เงินมาซื้อง่ายจ่ายคล่องเลยอา
นะฮะ ครับ ครับผม ราศีถัดไปราศีเมษครับราศีเมษเนี่ยจะดีในเรื่องของการเงินตั้งแต่ช่วงประมาณเมษายนนะครับรวมไปถึงในเรื่องงานนะฮะจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับมีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีเกณฑ์ได้ของใหญ่ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อืม โอ้โฮเอาล่ะเอาล่ะ
ครับราศีถัดไปคือราศีพฤษภครับราศีพฤษภเด่นเรื่องการเงินนะในช่วงปีหกแปดนะครับเพราะว่าได้เกณฑ์ตำแหน่งของดาวพฤหัสเข้าทับเรือนการเงินนะครับส่งผลทำให้มีรายได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีของชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มที่จะได้ทรัพย์สินประเภทบ้านรถหรือที่ดินเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เอา โอ๊ยโอ๊ยของใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริงพฤษภยิ้มแล้วนะคะตอนนี้
ครับราศีถัดไปคือราศีพิจิกครับคนเกิดราศีพิจิกมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่อยู่นะครับการเดินทางนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการได้ทรัพย์สินขนาดใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าราศีพิจิกเป็นหนึ่งในราศีที่ราหูเนี่ยโคจรเข้ามาให้โชคในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินประเภทบ้านรถที่ดินครับ
อาค่ะ อืม ค่ะ อา อุ๊ยมันจะดีเกินไปแล้วค่ะ
ครับผม ราศีถัดไปคือราศีตุลครับราศีตุลแนวโน้มคือค่อนข้างจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเกิดราศีตุลใช่ไหมฮะ
เอ๊ย ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
<laughs> ดูออกเลยเหรอคะ
อ่าดูดูไม่รู้นะ <laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจเกิ นดูดีใจเกินหน้ามาก
ครับผม ดีใจราศีตุลเป็นราศีที่ดาวพฤหัสย้ายออกจากเรือนมรณะนะครับก็คือดีขึ้นเพราะว่าในช่วงหนึ่งปีเต็มเป็นปีที่ดาวพฤหัสตกเรือนมรณะนะครับดาวพฤหัสเนี่ยคือเจ้าเรือนของตำแหน่งเรือนสัตว์ช้าแปลว่าเรื่องของคนรอบตัวนะครับเรื่องของ
อ๋อ ค่ะ อืม
โอกาสดีๆของชาวราศีตุลในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปีหกเจ็ดนะครับ
อืม อืม
มาจนถึงเดือนพฤษภาหกแปด
ค่ะ
จุดเปลี่ยนคือกลางปีก็คือช่วงพฤษภาหกแปดนี้นะครับแนวโน้มก็คือดีขึ้นในเรื่องของโอกาสและก็การได้ของใหญ่
อา อา
แบบจัดเต็ม
โอเค
นะฮะ
สุดยอด อันนี้คือทั้งหมดทั้งห้าราศีต่อไปนี้ที่แบบมีเกณฑ์ได้ของใหญ่นะคะ
ห้าราศีครับ
การเงินก็ดีมากๆ ก็คือมีราศีมังกร ราศีอาตุลก่อนเลยเพราะว่าเกิดตุลนะคะ แล้วก็พฤษภแล้วก็มีเมษแล้วก็มีอะไรกันนะพิจิก
ฮะ ครับ
อ่าจำได้ครบนะคะ และนี่ก็คือทั้งห้าราศีที่เตรียมตัวไว้เลย ไม่ว่าจะดวงเปลี่ยนแปลงในช่วงไหนของปีนี้นะคะ แต่รับรองว่าคุณเนี่ยจะโชคลาภดี แล้วก็ได้ของใหญ่อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไว้โอเคค่ะ
ครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาธุกันมาด้วยนะคะทุกคนถ้าถูกใจขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่กันทั้งปีเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ